สวัสดีจ้า ดู ตอนนี้ น้องฝนดีใจ สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับอารามบอย Channel ทุกคนทุกท่าน เอามานี้ เอานี้ เอามานี้สิดูหน่อย อันนี้ก็ ครบ <laughs> ทีมของเราเนาะ ป้า น้า หลาน เราต้องมัดน้องฝนไว้เนาะ เดี๋ยวจะวิ่ง อันนี้ก็มีความสุขเป็นพิเศษ ญาติพี่น้องมาครบหน้าครบตา เอาเร็วๆ เล่น ไอ้นั่นไอ้ป้อนน่ะนะ <laughs> เอากิน กิน กินเขาวะ ทีมงานอารามบอยเนาะ
เอาไปแม่เรากินกันหมู
ไผ
แม่นั่นละ เออ หา นี่ไปรอประกำอ่อนยะที่บวชแล้วดอกบวชเนาะ เออ คุยให้ เอากูพูดเล่นแล้วเนี่ย เอ้า
มันต้องฉีดน้ำมันจะสิเล่นดิน
แต่ไหนก็เล่นด้วยกัน มันจะนอนเนาะ แต่ฉีดมันก็จริงเลยแล้ว ใส่ในข้าง
ดู อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา คุณฝนก็ น้องสายฝนก็เล่น ถอยแม่ทอง
ไปก่อนเด้อ
ถอย
ไปเล่นน้ำนี่มันสิชูเลยบัดนี้
เออ ไป ไป นี่ นี่ ไปนี่ นี่ นี่ ใส่ นี่ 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 อยู่หม่องกอไผ่ อย่าให้มันกินกอไผ่เด้อนี่ กอไผ่ไอ้สวยงามนี่ ออกไปนี่นี่ เอา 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 ยัง ยัง ยังกะ เออ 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 ตาตื่นนี่ยังนี่ เออ เอา นอนลง เออ นอนลง เนี่ย บ่ต้อง อันนี้เขานอนลง ฝน เออ เออ นอนลงลูก นอนลง เร็ว เออ เออ นอนลง นอนลง อันนี้ก็เล่นอย่างสนุกสนานเนาะ เพราะว่าเขามากันครบทีม เขาได้อยู่กับ น้าเขา เอาถูออก นอนลงถู ถูแล้วถู ทำไมทำหน้าตาตื่นอย่างนั้น <laughs> ฮะ ยานยัง เอาเร็วเร็ว นอนลง น้ากับหลานเล่นกันนะอย่างสบายใจเอ้า เป็นยังยานยังนี่ เอา ยัง เอาแล้วเอาแล้ว เล่นก้นแล้วเล่นก้นแล้ว
เห็นมอไซค์นะนอนลงนี่ เดี๋ยว เนี่ยเขาเกลียดหรอกใครเกลียดแล้ว เกลียดแล้วเกลียดแล้ว ยกเชือกเขายกขา ไปยกเออยกขา
เขาได้ยินเสียงกันนี่นี่
เกลียดแล้วเกลียดแล้วเกลียดแล้ว แต่ก็เกลียดแล้วมันก็เอากันแหละ เนี่ยมันก็จะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วจุ๊บจุ๊บเกลียดแล้วเกลียดแล้ว
มีการอ่อย
เงอนแล้วเงอนแล้วใส่หัว
เอาอีกอ่อยเอา เออ
กอดกอดบนกอดกอดแล้วกอดบนสูงกอด
เอ อ เออ
กอดแล้วกอด
เออ
บนสูงกอดเลย บนสูงขึ้น
เออ <laughs> นี่เนาะ
โมโหแล้ว เขางอน
เวลาอันนี้เขาจะนี่
เวลาเขางอนแล้วก็สายหัว
<laughs> ก็ไม่ยอมไม่จับ
กอดกอด กอดแล้วบนสูงกอดแล้ว
เอ
กอดแล้วอ้อย
อ
อ้อย
เออ
อ้อยมันก็เกลียดเอาเกลียด
อืม
กอดกอดแล้วกอดกอดจุ๊บ เนี่ย
อืม
อ้อยเอาจะได้ เนี่ยเนี่ย
<laughs>
เอา
เขาอ่อยเอาน้องเนาะ อ่อยเอาหลานเขา
เอา ตบมือตบเอา
อืมอืมอืม
ไม่ให้กระโดดนมด้วย
อืม
เนี่ยมันก็ใส่หัว
อืม
จับจับจับกอดแล้วกอดกอด มันก็เกลียดพูดไปทาง
อืม
จบจบจบก่อนแล้วจบก่อนเนี่ยก็
จุบก้อนเนี่ย
เงินเงิน
เขาใส่หัวอย่างเดียวเนาะงอนงอน มีงอนเนาะมีงอน
กอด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 ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
กอดแล้วกอด
เอาเร็วเร็วเร็ว
แหนั่นเยอะเยอะบน เยอะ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 
อืม
เอาเดี๋ยวนอนละนอนละ
อืม
เอา
อืมอืม
มาเยอะไปใส่นั่น นี่ต้องการที่พากันเลยนะ เอา เอาเล่นเลย เอา อันนี้ก่อนเอา โปนแล้วเป็นโปนแล้ว กดเลยกด
เอออย่าไม่กินไม่ไผ่ ถนอมถนอมอย่างดีไหม
เอา
เอา
เอา ตายหมด
เป็นยังเออเยอะ
เต้หินมาเย้
อืมอืมนี่มันตื่นเนี่ยได้ยินเสียงนั่นดิ
อีแลนอีแลน
ผู้คุมของเราก็ หลวงพี่จัดเอง
พ้นจะยังไปเล่นขี้ให้ยัง
ฝนเล่นขี้แล้ว
กินเลย เอ๊ะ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 ปะเอ๊ะ ลุก นอนเลยนอนลงนอนเลยนอนลง
เฮ้อเฮ้อ
ขี่ปลากุ้ง
ฝนเล่นขี้แล้วฝนเล่นขี้แล้ว เอา
กินเตียง
อืม
แลนกินขี้แล้ว แลนกินขี้ได้แลน ฮะ เอ้ยเนาะ เอา กินขี้แล้วก็ได้กิน
อืม กินทำไมไปกินขี้ทำไมนะ
มีวิตามินดี
อืม
ในสมบูรณ์ เอาบุ้งนอนลง ไปแต่เห็ดแต่ติดแล้วมันฆ่านะโอ้ขึ้นต้นไม้แล้วโอ้
<laughs> เป็นไฟพวงแล้วเนี่ยพวงคือเจ้าของมันแล้วเนี่ย
เอ้ยฮัก
อืม
ตกมันแล้วเอ้า ขึ้นต้นไม้แล้วนั่น
<laughs> พวงไปแล้วเนี่ยเอา
โอ้ย โอ้ยเอาไปเล่น ปะ โอ้ย โอ้ย ถอยไป ถอย
พวงไปแล้ว
ถอย ถอยไปถอย
ฝนก็ เล่นขี้อย่างเดียวฝนเล่นขี้แล้วเนี่ย
กินแล้วนะ
เล่นขี้แล้วตอนนี้
แม่
เอานอนลงฝนนอนลงแล้วถู
โอ้ยละมันโอ้ยนมเหี่ยวนมเหี่ยวโอ้ยนมเหี่ยว ไปหาดับมันมาในก่อนจะเอาไปอาบน้ำให้มัน ถอย
น้องฝนก็เล่นขี้อย่างเดียว
ถอย เออแอะ เอ๊ะกินขี้แล้ว
เล่นขี้เขายาย เล่นขี้เขาเสียยา
ถอยถอย เอ๊ะบ่สนใจแล้วกินขี้แล้ว
ได้กินขี้เศร้าสนใจแล้ว
เอ๊ะบ่ต้องกินยาดอกแมลงกันเด้ มาเขาเองนี่เนาะไปกินขี้เขาเนาะ มาแต่แม่มันสูดอีกโอ้ยมึง เฮ้ย ได้อย่างขนาดนั้นนะเว้ย
ปะเลยปะ ฝนปะ
ถอย ถอดนี้ เอาต้นไผ่หลายๆวันนี้ไฟใส่ตัด
ทิ้งแล้ว
ตัดทิ้งหมดเลยนะ
เราตัดทิ้งหมดเนาะ อันนี้มันเปิดเกิดมาอยู่นั่น
ถอยถอยมึงถอย เฮ้ย
ได้ยินเสียงเครื่องนี้ มายองมาแยงแหละนะฝนนี่ เอาเล่นเล่นเร็วเผาเล่น
ถอยมึงถอยไปใส่
เอาเล่น ตด เอา เห็นบ่เห็นบุงเล่น อันโตกินขี้อย่างเดียวอย่าเอ้ย เอา ผักบุ้งเล่นแล้วเนาะ ไม่สนใจฝนแล้วฝนไม่สนใจใครเลยกินขี้อย่างเดียวนี่ เขาว่าแต่แม่เขาได้กินขี้เนี่ย ดู พระคุณเจ้าเขาทำอะไรนั่นโอ้
โอน ที่จะโป๊ก ขามันพิเศษนะขา
ฮะ
ขานอนไว้อยู่ใต้ท้องขา นอนนอน เดี๋ยวขี่เราเศร้ายางแล้วเศร้าเล่นแล้ว
แม่ ทองใบก็อาบน้ำอยู่เนาะ ผักบุ้ง เดี๋ยวผักบุ้งไปอาบ
ถอย
ถอยไปถอย
ถอยไป
<laughs> เป็นนังละมุสูนี่ฮะ อีนั่นตื่นอีนั่นตื่นนะ
เก็บผลไม้กันเอ้ย ถอยถอย
นั่งหน่อยตื่นนั่งหน่อยตื่น
ถอยเออ จะปลุกทำไมเรา เฮ้ย กินยังเขาเนี่ย เล่นตรงใหม่
ที่ไปอาบสายยางนี่เนาะนี่ในปุ่นนี่
หมามันก็ชู ผมลองมึงแล้วมัน
ว่า
ฝนตกมันฟ้าบลัง เป็นเล่นตรงใหม่เขาอย่างนี้
เอาเลย เป็นยังนัก
กินกัน
มันมีเขาดิ
โอ้กินข้าวตกแตก
มันมีข้าวตกแตก ทองใบนอนถู อย่างเดียวเลยทองใบ สะซ้ายเมื่อแล้ว เอา
ขึ้นหลังกันนะ
สิขี่หลังแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นหลังเลย เอ๊ะเจ้าไปตัวก้นเขา โอ้ยอยู่สูงเลยอยู่สูงเลย โอ้ยโคตรหินเลย
อยู่บนหิน
เจ้าตกแตก
อันนี้ก็ เพิ่งกลับมาเมื่อเช้าเนาะ นี่สายฝนมีเพื่อนแล้ว
เอาหมดเลย กินของลูกพี่ท่าหมดแล้ว
กินเลยกินไหนกินเลย น้อยน้อยเห็นยังน้อยน้อยน้อยเล่นผู้เดียวเล่นเล่นเล่นถูดีดีน้อย
โอ้จะพาไปกิน
ถูดีดี ใบไม้เยอะเนาะช่วงนี้ใบไม้ร่วง เอาเลย ถูออก นอนลง ช่วงนี้ก็ใบไม้ร่วง เอาอีกแล้ว กินขี้เขาอย่างเดียวเลยเจ้านี่ ไปเบียดเขาแล้วตอนนี้เอา เห็นเขากินกับยากับเขา ผ่านไปแล้ว16 นาที เห็ดอย่างเดียวเอา อันนี้ก็อยู่ข้างศาลาเอราวัณเนาะ ก็นิดๆพี่น้องเขามาแล้ว ก็ปล่อยให้เล่น นี่ก็17 นาทีแล้วเนาะ ใครรักเขาชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไป เขารัก